สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมครับผมอาจารย์กิติภูมิหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปลเปลี่ยนเป็นตัวเลขแปลเปลี่ยนเป็นเงินและแปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อให้ท่านได้มีรายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจ ช่วงตกต่ำนี้นะครับผมมีสีดวงดาวเช่นเคยนะครับที่โคจรเข้ามานะครับดวงดาวดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะครับ เป็นดาวหัวหน้ากลุ่มดาวบาปประเคราะห์นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวจันทร์นะครับ เป็นดาวอยู่ในกลุ่มดาวศุภเคราะห์นะครับเลข2นี่นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารนะครับ ก็คืออยู่ในกลุ่มดาวบาปประเคราะห์อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธนะครับเลข4อันนี้อยู่ในกลุ่มดาวศุภเคราะห์นั่นเคยนะครับสองดวงดาวดวงนี้ถือว่าเป็นคู่ศัตรูกันนะครับคู่พัดภาคคู่น้ำตาตกในนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือ3 4ก็คือคู่เสียเช่นกันนะครับเสียด้านคำพูดนะครับผมอันนี้ นะครับผมเอา4ดวงดาวตรงนี้จับคู่สลับไปมาหรือจับ7 3 2 4นะครับ2 3 7 4สลับกันก็ได้นะครับมีลิงก์ไลน์กลุ่มให้ท่านได้เลือกได้ชมกันนะครับเอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคอยู่ นะครับผมมีใต้คลิปนี้ก็มี ลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับอีกช่องทางหนึ่งลิงก์ไลน์ส่วนตัวนะครับไลน์ส่วนตัวของผมนะครับทักไลน์ส่วนตัวเข้ามานะครับ เราจะมี คณะอาจารย์หลาย อาจารย์และหลายแอดมินนะครับมีการวางตัวเลขทุกวันนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอเรียนเชิญนะครับมาพิสูจน์กับผมได้นะครับในศาสตร์ราหูพารวยว่าจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้จริงไหมครับผม นะครับผมและท่านใด ที่จุดติดตามชมนะครับช่วยกรุณากดถูกใจช่วยแชร์ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นฝันกำลังใจต่อสถาบันตักศิลาของเราและ คณะอาจารย์และแอดมินที่ประจำสถาบันของเรานะครับผมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคลาภนะครับผมสวัสดีครับผม